อ่าเตรียมโตแล้วครับพี่น้องหลังจากกินข้าวอิ่ม นี่ ลุยเลยครับไอ้เจิดว่าให้สาวเจยพาไปหาพะนะ
แล้วเจอพาไปหาแล้ว
ให้ให้สาวเจยพาไปหากบพะนะ อ่ะไปครับไปลุ่นกันเลยครับพี่น้อง
ลุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปลุยเดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆลุยเองดอก ไปแล้ว เด้อนั่นค่ะพี่น้อง
โอ้ซาเล้งรอหน่อย
ไปเบิ่งจะหมูหรือจะจ่า
เตียนเขาว่าหมองนี้ละเขาว่า
อาย
เขาเจเขาว่าบนนี้แหละ
อาย ลุยเลยอาย
เออครับสี่ว่าบนนี้แหละเขาว่าลองมึงนี่
อืม ลุยเลยงานที่สอง
มันก็ต้องมีแหละพี่น้องกบเนาะมันต้องมีแหละ
อ่ะ อ่ะคันมีน้ำน้ำพ่อนี่
แต่คันอยู่บนใดเท่านั้นแหละ
ก็แรงกบแหละหอดแล้ว
หมอๆเลย
ลุย ลุ่นเบิ่งค่ะพี่น้อง
ไปเฮาลุย
กบ กบสตึก แม่
คือยังไงคือกบสนมบ่
แมนไป ยังแพ้อยู่ได้ ยังถือว่าแพ้
กบสตึกมันเป็นสิมีขนด้วย
นะ คันคันคันมีคนเขาโกเอิญกบเฒ่า
กบเทาบ่
เออ ไป มันซื้อน้อยเสีย
พี่น้องไปลุยกันครับผม
แม่นไป
เริ่มลงมือกันแล้วครับพี่น้อง
จุกดิ
นี่ ลุ้นกันเลยครับมื้อนี้ว่าสิได้ จักโต สิได้พอสิบโลบ่
ได้เนาะ นี่สิว่า
อ่านี่ครับ
ที่งาน
หลังสู่นาฟ้าสู่ดินครับพี่น้อง เอา เอาถือว่ามื้อนี้มาเลาะครับพี่น้องบ่ได้คาดหวังเด้อคือเฮามาเลาะทางนี่มึงว่าฟังทางสตึกนี่ทางบ้านไอ้เชิดนี่สิมีกบบ่จังซี่นะ บ่ได้ซีเรียสครับ
กบตัวนี้มันหัวเขาไงบ่
แม่นมาเปิดหูเปิดตาเปิดบรรยากาศใหม่ๆแม่นทัศนศึกษาครับ
ทัศนศึกษาค่ะ อ้ายอ้ายเห็นเห็นเห็นหอยบ่นี่อ้าย
อืม เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าและกินได้พี่น้อง
อันกับปูหวยมัน ยังแถวแสบๆมันบ่เลิกแหม
อืม
อู้ยแม่
อุ้ยปู
ปูกับปูไข่แท้ บ่เป็นหยัง
เฮ้ยเอาทุกอย่างแหละเนาะที่กินได้
ปูกับปนได้
เอาเบิดละ
นี่ อุ้ย
พอแล้วมีแต่แนวแซ่บสำนิดนี่
แม่น
อืม ตื่นครับ
ตื่นนี่หูไปจีบจีมีแต่ตัวแม่
ตัวแม่ใหญ่ซ้ำ
อือ คือตัวแม่เนาะ
นั่น แต่แม่แม่ใหญ่ใหญ่เป็นตาหนึ่งแซ่บคือหยังนี่
นี่ นี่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  นี่ตื่นตื่นโอ้ โอ้ ตื่นตื่นเอง
น่า
หูเหี่ยงกันเลย บ่จะได้นี่แต่ปูแม่ เอาปูแม่ เออ
โอ้ยมีแต่ปูแม่อีหลีอ่ะ
ปูแม่
มันนี่เต็มกระดองเลยเด้นี่
ปูนานี่เนาะ
อุ้ย ไปจี้เอาไปหนึ่งนี่หวานจ่วยๆเลยเด้นี่พี่น้อง ดูอุ้มเดี่ยวเลยปู
อีตัวโลยหูเอียน ตัวโลย
เนาะ ไส้เดือนขึ้นมาพร้อมกันกับปู เอาตัวยัง
อืม
โอ้ ขัวขัวเอาคือขัวหอยนี่
ปูแม่
ปูแม่ใหญ่ๆอุ้ยใส่งามๆเลยพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนปูบ้านเพิ่นเนาะ
อืม
อืม แม่นปูหรือว่าเหงาเฟือง
ปูปูปูเพราะว่านี่หูมันลงมานี่ สาเปล่าหรือมั่งนี่
อืม
ปล่อยผ่านไม่ได้
<laughs> ฮะพอแล้วครับพี่น้อง
ตัวแรกแหกหมาน
ตัวแรกแหกหมานครับของอำเภอสตึกครับ
มีบ
กบเมียบกบเมียบ
กบมีบ มีบมีบมอบมอบ่
นี
กบเมียบ
น่านนะ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ โอ้กบโอ้กบบ้านไอเฉิดนี่ตัวงามเนาะ
งามตัวเสียบพอ
นะ
นะ
ว่า
พอหยาบกรอบ
นะ
เออ นั่นฮะ
เพราะว่าเขาบอกครบนะ
พอครบยักษ์พะนะพี่น้องพุ่น
ว่าบ่เป็นโอ้เขาเดือดบ่
นั่น ยืนตุ่มกันอยู่นั่นไปเบิ่งกันนะมันเพิ่นได้อีหยังได้เต้าหรือได้กบ
อืม
ฮึ
ว่าอยู่เป็นแฟนยังวะ
ฮึ
โอ้หนึ่งสองสองสามสองสาม
จับแอ
เออ
นี่
นาน
โอ้
กบหมอบ
ตัวแรกแหกมา
เดี๋ยวจะมายุงสิออกมายุงสิ
แมนออกจากไงมาหมอบตัว
ตัวงามเนาะกบอ้ายไหม
เออเบิดอืมค่ะค่ะแมนบ่บ่บ่
พากันไปหุ่มกบอีกแล้วครับพี่น้อง ไปน้ำไปเมืองครับ ฮะ
ผมใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ปุ้งปุ้งเลยนี่
ใส่ผมเมืองน้ำเนี้ยมานี่
กบใหญ่กบใหญ่
เอามุมไผ่มุมมันเด้อมานี่พี่น้อง
กบใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มุมไผ่มุมมันครับมุมไผ่มุมมัน
ไหนล่ะมา
นี่
ให้ให้
เอา
เอาเด้อเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่ง
มุมไผ่มุมมันเลย มุมไผ่มุมมันเลย
คือพากัน
ได้ยัง
เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยผมอยากถ่ายเบื้องหลังดินี่แม่
แตกเสี้ยอยู่
โอ้ยพี่น้องพากันหุ่มมึงกบ
ดีแล้ว
ไม่นังไม่นัง
เหลืองหุยหุย
ไม่นังโอ้ป้า
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวไอ้เชื่อคือได้มุมดีกว่ามู
ไอ้
อุ้ยมุมมุมมุมเฮาคือบ่ได้
เหี่ยวละเด้อเหี่ยวละเด้อ
เอาเลยครับเอาเลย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 แต่สวดๆว่าแม่นเอาบุญพี่น้อง อ่าตัวเหลืองหุยๆเลย โอ้ โอ้ อ่า นี่ละพี่น้องมานี่ วัน อ่า สาวเดือนคือหมันแต่มื้อนี้แม่ อ้าว อ้าวครับสาวเจยพ่อแล้วครับเป็นตัวที่สองของมื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว เอารุ่นกันสีซ้ำตัวของสาวเดือนบ่ ไม่หนังล่ะใส่ละกบอยู่ใส่อุ้ยกบโดดวะ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไอ้เฉิดไล่กบออกได้นี่ เอออ้าวหมานเป็นตัวที่สองแล้วครับพี่น้องครับอ้าว มวนมวนครับมวนมวน อ้าว
คนใส่กระปู
แมน
ใส่กระปูปน
แซ่บแซ่บดิไอ้เฉิดว่ากบบานเรา
เพราะว่ากรอบแล้ววะ
ครับ
แล้วว่าบ่หยาบ
เบี้ยงหน้ากระดานหาเลย รุ่นกันครับพี่น้องรุ่นกันครับรุ่นรุ่นไงดินี่ไงอีหลีครับ
ไง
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 ไงกบครับพี่น้อง
ไงกบอยู่ใส่
ไงกบโจอยู่ใส ตัว
เอาอีกแล้ว
ตัวกบอยู่ใส
เปิดป๊อกขึ้นเลยได้เสียมเอาโซ่ขึ้น
โอ้ย
ไงใหม่ๆเอง
หมานห้อยอีกแล้ว
ผุนออกไปนั่งนั่นมันเลยกบหมี
น่ะ
โอ้ยเขาเห็นมามากันนี่
มาเหมือนกบไง
นี่หยังอ่ะ
นี่นี่นี่
เป็ดเป็ดเลย
นี่นี่นี่
นี่หยังอ่ะมาขอเลขนี่หยัง โอ้ยหยังนี่
กบสวิต
ไหนออกมา หุ้ย
อย่าจกถึงมันแห้งเลยเดี๋ยวมันสิเต้นขึ้นมา
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แห้งแห้งแห้งสู้ปีกสู้ปีกขึ้น
บาสุวิ
จมแขนจมแขน
กบคือคนเนาะกบคือของอัน
โอม หนึ่งสองสามเออ
หมานหมานหมาน
อยู่ไกลๆทางยางนี่เอง
คนหมานกับหมานคือเก่า
ได้ละเอากินเดือนกินเหล้า
โอ้บ้านพ่ออยู่สุอันเออหมู่บ้านพ่ออยู่สุรินทร์มื้อนี้มาพ่ออยู่บุรีรัมย์ค่ะกบใหญ่นี่
เรียบร้อยเรียบร้อยมาเฮาชนะ
อุ้ย
เก็บเบี้ยมาเฮาแล้ว
นา โอ้ย
ท่านท่านเดี๋ยวว่าเด้ออยู่เด้อ
หมานแล้ว
นี่ ได้ที่สุดเราก็หมานที่บุรีรัมย์
กบยักษ์บุรีรัมย์
โอ้
เรียนรู้ชิโต้มัดเนาะ
เมื่อยบ่พ่อใหญ่
โอ้บ่เท่าไรหรอกนายเอ้ย ไม่เท่าไรหรอก
พอแล้ว
เริ่มถอนทับแล้วครับ
ย่อมแพ้ฮะบุรีรัมย์ ดูอ้ายบ่ได้ดอก
แม่นมื้ออื่นก็สิเลาะแถวบ้านนะครับพี่น้อง อืม ขาลอยเลยพี่ฝนก็ได้
เออเรื่องไหนจักแตบ
ใส่ของสาวเดือน เออ
จักแตบ
หกเจ็ดตัว
โอ้ไงบ่
ห้าหกเจ็ดแปดสี่ตัว
ห่วย มันคือได้ไปหอดแปดจังไหนชื่อว่าสี่ตัว เฮ้ยอ่ะ
จะหากบไงเนาะ
อย่างสอนถ่ายกันมากแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะดูยอดสรุปครับ
มอยลายพี่น้องมอยลาย
หลาลอยหลาลอย ได้กิโล อาจารย์ผู้ใดกิโลผู้ใดสู้กับผู้เขาไหนวะกบ กบเฮาแหงเบิดกบเฮาแหงเบิด
มึง มันที่สุดมันกนิกาครับมื้อนี้ร่องมากคือ บ่าวฝนสาวเดือนครับอีสานบ้านนาพาลุยครับ
หมานค่ะ
แมน
นี่เฮามาหมาน
เขาอันดับสามกับกล้วยสารบันทุง
บ่เสมอกันก็ได้ดอกไอ้
ไอ้ไอ้ที่มัน
ว้า
ว่ามันกันอะไรก็เขียนตัวหนึ่งสามตัวก็เขียนตัวหนึ่ง
ค่ะพี่น้อง ป้าหมานอยู่กับตึกเด้อค่ะมื้อนี้หมานรัวรัว
เออ
แบบคันๆ
กบแถวบุรีรัมย์เขาฉลาด
หมานเอาข้าวเดียวเนาะ
แม่น
ปฏิมานมันก็เลงเลย
จบสูงเนาะ
บัดตะแรกอะ
กบบ้านในเชิดนี่บ่ไหวครับพี่น้องจบสูง
เขาได้ก่อนไปเหมือนทุกคน
เอ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง
ไปละค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปเหือนแล้วลำล่าไอายเอื่อยแล้วน้องลุง มื้อนี้ยอมแพ้ถ้าเจอยอมแพ้ ปรมาจารย์จะได้จังได๋ที่โรย
อาจารย์แพ้ลูกศิษย์
เออ โอ้ยพอกันอยู่เฮือนอยู่ซ่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
อ่าไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครัวอีสานบ้านทุ่งครับมื้อนี้ ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับ เจ้าภาพดีมากๆ แมน
ไปยางจนว่าได้
วันนี้ก็สิเป็นที่ของพวกผมต้อนรับ ครับผมลาไปก่อนครับพอกันไม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราด้วยดีเสมอมานะครับ สวัสดีครับ